สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรมในวันนี้ทำให้ผมคิดถึงเพลงหนึ่งในวัยเด็ก เนื้อร้องบอกว่า ยามสุขสันต์มักลืมพระผู้ช่วย กระทำตัวเหินห่างพระเจ้า ยามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้า คุกเข่าลงอธิษฐานขอสุข เนื้อเพลงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สรุปถึงหัวใจและความห่วงใยของพระเจ้าที่มีต่อเราผ่านพระธรรมในวันนี้นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสิบเอ็ด จงระวังตัว เกรงว่าจะลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยไม่รักษาพระบัญญัติกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ จากข้อสิบนะครับ พระเจ้าเตือนผ่านโมเสสว่า เมื่อเชื่อฟังจนยึดครองแผ่นดินนั้นได้แล้ว ชีวิตจะสบายไม่ขาดสิ่งใด มีคำสั่งว่าจงสรรเสริญพระเจ้าสำหรับความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งพระเจ้าได้ประทานให้ จงระวังให้ดี อย่าลืมพระเจ้าด้วยการไม่ทำตามคำสั่ง ไม่ทำตามถ้อยคำของพระเจ้าทุกอย่าง อย่าให้ชีวิตที่มีความสุข สะดวกสบายไม่ขาดอะไร หรือความมั่นคงในชีวิต ทำให้เราหยิ่งผยอง จนลืมพระเจ้า ผู้ทรงนำเราออกมาจากการเป็นทาส สำหรับคนอิสราเอลนะครับ พระเจ้าทรงนำเขาผ่านถิ่นทุรกันดารที่น่ากลัว ร้อนระอุและแห้งแล้ง มีงูพิษและแมงป่อง พระเจ้าประทานน้ำให้พวกเขา และทรงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยมานา พี่น้องครับ สำหรับเราก็เช่นกัน พระเจ้าทำทุกสิ่งเพื่อซื้อเราออกมาจากความเป็นทาส และประทานพระพรมากมายในชีวิตของเรา พวกเรารู้เหตุผลของการทำทุกสิ่งนั้นไหมครับ พระองค์ทำเพื่ออะไร พระเจ้าทรงทำทุกอย่าง เพื่อเรารักพระองค์ด้วยสุดใจ โดยการยอมรับและเชื่อฟังพระองค์ พระองค์ทำให้เราถ่อมใจและทดสอบเราก็เพื่อตัวเราเองอีกนะครับ เพื่อจะมีผลดีกับเรา พี่น้องครับ เมื่อเราอยู่ในสถานะนั้น ขอให้เราระวังใจของเราให้ดีนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสิบเจ็ด จงระวังให้ดี เกรงว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ข้า ในเวลาที่เราสะดวกสบาย พร้อมไปด้วยทุกอย่าง มั่นคงดีแล้ว ระวังใจของเราให้ดีนะครับ เราอาจจะบอกกับตัวเองว่าเรามั่งมีขึ้นมาด้วยกำลังและอำนาจของเราเอง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสิบแปด จงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญาซึ่งปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ พี่น้องครับ ทุกครั้งที่ตัวเก่าฟื้นตื่นขึ้นมาเพราะความสุขสะดวกสบายไปปั๊มหัวใจตัวเก่าให้ฟื้นนั้น จงคิดถึงพระเจ้าเสมอว่าพระเจ้าคือผู้ประทานความสามารถที่ทำให้เรามีเงินทอง มีอำนาจ มีชื่อเสียง พี่น้องครับ ทุกสิ่งที่มีนั้นเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์เสมอ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสิบเก้า ถ้าท่านลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และไปติดตามพระอื่นและปรนนิบัตินมัสการพระเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านในวันนี้ว่า ท่านจะต้องพินาศแน่นอน พี่น้องครับ นี่เป็นคำเตือนที่ต้องเกรงกลัว หากเราลืมพระเจ้า แล้วหันไปติดตามนมัสการกราบไหว้พระอื่นๆ รวมถึงบูชาความสามารถที่มี สนใจเงินทอง อำนาจ ชื่อเสียงมากกว่าพระเจ้า ผู้ประทานทุกอย่างให้ พระเจ้ายืนยันแบบนี้นะครับว่า เราจะถูกทำลายให้พินาศย่อยยับแน่นอนนะครับ พระเจ้าพูดคำไหนคำนั้น พระองค์ซื่อตรงต่อคำสัญญาของพระองค์อย่างไร โทษที่มีก็จะตามมาอย่างนั้นด้วย พระเจ้าเอาจริงแน่นอนนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้น่าเกรงขาม พระองค์ทรงน่ายำเกรง พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เป็นความรักและเป็นความดี พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์มีพระทัยเมตตาและมีพระคุณมาถึงเราเสมอ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราออกจากการเป็นทาสของความบาป และพระองค์ประทานพระพรมากมายให้กับเรา ชีวิตที่เรามีลมหายใจที่เรามีกินมีใช้ มีความจำเป็นทุกอย่าง ไม่ขาดสิ่งดีใดๆในการดำรงชีวิต เราขอบพระคุณพระองค์ แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่สิ่งเหล่านั้นจะไม่ทำให้เราลืมพระเจ้า และหยิ่งผยองว่าทุกอย่างเป็นความสามารถของเราเอง ขอพระวิญญาณพระองค์ให้กำลังเราที่เราจะเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่มีเกิดขึ้นด้วยการอวยพระพรของพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ประทานให้เราจะไม่มีอะไรสักอย่าง ขอพระเจ้าเมตตาให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะเป็นที่ทำให้เรารักพระองค์สุดใจ และเชื่อฟังติดตามถ้อยคำของพระองค์ทุกประการ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าของพระองค์ในวันนี้เตือนเราที่จะรักษาใจของเราให้อยู่ในทางของพระเจ้า ที่จะไม่หลงเจินไปจนต้องรับโทษรับสิ่งที่พระองค์บอกไว้ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อถ้อยคำของพระองค์ พระองค์เอาจริงทุกประการ ขออย่าให้ชีวิตของเราที่อยู่ในพระคุณของพระองค์ทำให้เราหลงเจินไปและไม่สนใจต่อถ้อยคำของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วย เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ